วิธีการเพิ่มศักยภาพในการดูแลผู้สูงอายุ ให้ผู้ดูแลเองมีความละเอียดมีความปราณีตและก็มีความสุขใจคือวิธีการใช้พลังแห่งความรักค่ะ วันนี้เราลองมาทำเวิร์กช็อปกันดูนะคะ ขั้นตอนแรกให้คุณค่อยๆหลับตาลงสวมกอดตัวคุณเอง แล้วก็ให้จิตของคุณเองไปจับอยู่ที่นิ้วมือของคุณที่สัมผัสตัวคุณ คุณรู้สึกยังไงคะ คุณรู้สึกอบอุ่นใช่ไหม คุณรู้สึกมีความสุข รู้สึกปลอดภัยใช่ไหมคะ ให้คุณจดจำสภาวะตอนที่คุณกอดตัวเอง แล้วคุณรู้สึกรักตัวเอง รู้สึกอบอุ่น รู้สึกปลอดภัย แล้วนำสภาวะนี้ค่ะ ไปใช้ในระหว่างที่คุณดูแลคนที่คุณรัก ดูแลผู้สูงอายุ เช่นในกรณีที่คุณเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับท่าน คุณดูแลท่าน ให้คุณรู้สึกถึงพลังความรัก แล้วก็ส่งผ่านมาที่ปลายมือของคุณ ส่งพลังความรักที่คุณรู้สึกกับตัวคุณเองนั่นแหละ ส่งผ่าน